สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันพุธที่ 12 สิงหาคม 2558 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ดังนี้ วันนี้เวลา 16:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวิทยาลัยเสนาธิการทหารวิทยาลัยการทัพบกวิทยาลัยการทัพเรือวิทยาลัยการทัพอากาศโรงเรียนเสนาธิการทหารบกโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือและโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศประจำปีการศึกษา 2557 ณ อาคารใหม่สวนอัมพรโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะรวมทั้งสิ้น 1,128 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความว่าทุกคนล้วนแต่เป็นผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานทั้งฝ่ายทหารและพลเรือนทั้งได้เข้ารับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษในสถาบันการรักษาความมั่นคงของชาติมาแล้วย่อมเข้าใจในสถานการณ์ของบ้านเมืองเป็นอย่างดีและทราบโดยตระหนักอีกว่า การจรรโลงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศชาตินั้นอยู่ที่ความร่วมมือร่วมใจของทุกคนในชาติที่จะปฏิบัติงานทุกด้านอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นเอกภาพดังนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งใดหรือทำงานในฝ่ายใดก็ตามในฐานะที่เป็นผู้บริหารระดับสูงจึงควรอย่างยิ่งที่จะได้ตั้งใจปฏิบัติบริหารงานด้วยความอุตสาหะเสียสละและด้วยความสุจริตบริสุทธิ์ใจให้หน่วยงานของตนมีสมรรถภาพอันเข้มแข็งแข็งแกร่งทั้งในการปฏิบัติภาระหน้าที่ในความรับผิดชอบและในการปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นหน่วยอื่นถ้าทุกคนเข้าใจและปฏิบัติได้ดังนี้ผลสำเร็จของงานที่แต่ละคนแต่ละฝ่ายปฏิบัติก็จะประกอบเกื้อหนุนกันขึ้นเป็นรากฐานอย่างสำคัญที่จะสร้างเสริมให้ประเทศชาติของเรามีความเจริญมั่นคงได้ในที่สุด เวลา 18:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเรือเอกเดชาบุญนาครองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนราชองครักษ์และนายตำรวจราชสำนักเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย เวลา 18:16 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธีรวัฒน์ภูมิจิตรเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และลำปาง วันนี้เวลา 8:49 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาเฉลิมพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 เรื่องศรีสวรินทิราราชกรณียานุกิจสิรินธรพินิจราชกรณียานุการซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรและกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระราชประวัติพระราชกรณียกิจอันยังประโยชน์แก่ประสบกนิกรและประเทศชาติของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชปนัดดาผู้ทรงสืบสานพระราชปณิธานและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าผู้ทรงเป็นพระราชวงศ์ฝ่ายในที่มีพระชนมายุยืนยาวถึง 6 รัชกาลทรงดำรงพระชนชีพเป็นแบบอย่างของผู้ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและเพื่อนมนุษย์จนได้รับการเฉลิมพระเกียรติจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้ทรงมีผลงานดีเด่นในด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์ประยุกต์สาธารณสุขวัฒนธรรมสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์เพื่อร่วมเฉลิมฉลองวาระ 150 ปีพระราชสมภพซึ่งตรงกับวันที่ 10 กันยายน 2555 โดยนิทรรศการดังกล่าวเป็นนิทรรศการสัญจรหมุนเวียนไปจัดแสดงที่จังหวัดชลบุรีเชียงใหม่นครราชสีมาพระนครศรีอยุธยาและประจวบคีรีขันธ์ต่อไป จากนั้นเวลา 9:29 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรสโรงแรมดิเอ็มเพรสอำเภอเมืองเชียงใหม่ทรงเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติเฉลิมพระเกียรติพืชวงศ์ขิงข่าครั้งที่ 7 ขิงข่าเพื่อชีวิตซึ่งประเทศไทยโดยองค์การสวนพฤกษศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 สิงหาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระมารดาแห่งการคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพและในโอกาสปีพระราชสมภพครบ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะทรงเป็นบุคคลสำคัญในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของประเทศอีกทั้งเพื่อเป็นเวทีนำเสนอผลงานด้านงานวิจัยพืชวงขิงข่าและวงใกล้เคียงตลอดจนการใช้ประโยชน์ให้เป็นที่ประจักษ์โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศร่วมบรรยายพิเศษมีนักวิชาการนักวิจัยภาควิชาการ 22 ประเทศเข้าร่วมงานกว่า 300 คนซึ่งได้ทรงนำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากขิงข่าเช่นลูกอมและเครื่องดื่มไปพระราชทานแก่ผู้ร่วมงานด้วย ภายหลังมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมแล้วทรงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อขิงข่าในวัฒนธรรมไทยซึ่งทรงยกตัวอย่างอาหารไทยที่ใส่พืชวงขิงข่าเป็นเครื่องปรุงอาทิห่อหมกก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงแกงเหลืองและทรงขับร้องกาบเหเรือชมเครื่องคาวหวานพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 2ประกอบการแสดงปาฐกถาด้วย จากนั้นทรงฟังบรรยายพิเศษเกี่ยวกับพืชวงขิงข่าโดยศาสตราจารย์ดร.เฮนริก เปาสเลฟศาสตราจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยามหาวิทยาลัยออร์ฮุสประเทศเดนมาร์กประธานคณะกรรมการวิชาการและกองบรรณาธิการโครงการพันธุ์พฤกษชาติแห่งประเทศไทย ทั้งนี้ขิงข่าเป็นกลุ่มพืชที่พบได้มากตามภูมิประเทศเขตร้อนชื้นโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนไทยมีมากกว่า 300 ชนิดจาก 24 สกุลคิดเป็น1 ใน 4 ของพืชวงขิงข่าจากทั่วโลกซึ่งองค์การสวนพฤกษศาสตร์ได้ศึกษาวิจัยในสกุลมหาหงส์เพื่อพัฒนาเป็นเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในวงการสปาหรือสุคนธบำบัดมุ่งเน้นถึงฤทธิ์ทางชีวภาพเช่นต้านอนุมูลอิสระความหมองคล้ำรอยด่างดำและการเกิดริ้วรอยมีการจดอนุสิทธิบัตรไปแล้ว 2 ผลิตภัณฑ์คือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและผลิตภัณฑ์ครีมบรรเทาอาการบวมของผิวหนัง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการผลงานวิจัยพืชวงขิงข่าในหัวข้ออาหารและเครื่องเทศอาหารที่ปรุงจากพืชขิงข่ายาและสมุนไพรตลอดจนสาธิตการใช้ประโยชน์จากพืชวงขิงข่าด้านอาหารยาเครื่องสำอางการนวดประคบการประกวดและจัดแสดงภาพถ่ายภาพวาดและการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับสมุนไพรไทย ต่อมาเวลา 14 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านโป่งน้ำร้อนตำบลเสริมกลางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางทรงเปิดอ่างเก็บน้ำแม่เสริมอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกิดขึ้นเนื่องจากราษฎรในพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคในหน้าแล้งส่วนฤดูฝนมักเกิดน้ำหลากพัดฝายพื้นเมืองพังเสียหายราษฎรต้องช่วยกันซ่อมแซมและสร้างขึ้นใหม่เกือบทุกปีประกอบกับในพื้นที่ไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำและเมื่อปี 2553 นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสริมกลางได้มีหนังสือถึงสำนักราชเลขาธิการขอพระราชทานโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เสริมเพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เสริมไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2555 กรมชลประทานรับสนองพระราชดำริโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกปร.ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2557 โอกาสนี้ทรงปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่อ่างเก็บน้ำจำนวน 2,900 ตัวเพื่อเป็นแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำและเป็นแหล่งอาหารให้แก่ราษฎร อ่างเก็บน้ำแม่เสริมเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กทำนบดินกว้าง 8 เมตร ยาว 144 เมตร สูงประมาณ 26 เมตร มีความจุอ่างเก็บน้ำที่ระดับสูงสุด 816,450 ลูกบาศก์เมตร ส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนได้ประมาณ 1,000 ไร่ และในหน้าแล้งได้ประมาณ 400 ไร่ ใช้ระบบเหมืองฝายที่มีอยู่เดิม ซึ่งเป็นฝายคอนกรีต 3 แห่ง และฝายไม้ตอก 19 แห่ง จัดสรรน้ำเข้าพื้นที่การเกษตร มีการรวมตัวกลุ่มผู้ใช้น้ำที่เข้มแข็ง ตั้งกฎกติกาเชื่อมโยงกับความเชื่อและวัฒนธรรม เพื่อให้การบริหารและใช้น้ำเกิดประโยชน์สูงสุด หลังจากอ่างเก็บน้ำแม่เสริมแล้วเสร็จทำให้ราษฎรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในฤดูฝนเคยปลูกข้าวได้ 121 ไร่ ได้ผลผลิตไร่ละ 450 กิโลกรัม ปัจจุบันสามารถปลูกข้าวได้เพิ่มขึ้นเป็น 200 ไร่ และได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นไร่ละ 600 กิโลกรัม ส่วนหน้าแล้งเคยปลูกถั่วลิสงได้ 60 ไร่ แต่หลังจากมีอ่างเก็บน้ำแล้ว ปลูกได้เพิ่มขึ้นเป็น 100 ไร่ ปลูกข้าวโพดและเลี้ยงสัตว์ได้อีกประมาณ 10 ไร่ราษฎรในพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียง ซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคพอเพียงตลอดทั้งปี มีแหล่งเพาะพันธุ์ปลา ทำให้มีรายได้ต่อครัวเรือนสูงขึ้น มีข้าวพอกินทั้งปี และเหลือจำหน่ายได้บางส่วน สามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในหน้าแล้ง และปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝนได้อย่างยั่งยืน เวลา 15:21 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ตำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงามซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ราษฎรมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงหลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปทรงเยี่ยมราษฎรเมื่อปี 2527 และทรงทราบว่าราษฎรมีฐานะยากจน มีอาชีพทำไร่เลื่อนลอยและรับจ้าง จากการดำเนินงานกว่า 30 ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันมีกิจกรรมหลัก 3 กิจกรรม ได้แก่งานอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่า อาทิการปลูกผักหวานป่าในวนเกษตรแบบต่างระดับ และการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง โดยปลูกไม้อื่นๆร่วมกัน การสาธิตการทำหน่อไม้หนีบ หรือหน่อไม้หมักเกลือแบบแห้ง ซึ่งได้นำประสบการณ์จากการทำงานที่ต่างประเทศมาประยุกต์ช่วยเพิ่มมูลค่าของผลผลิต จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่า ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ป่าประมาณ 32,000 ไร่ มีการเพาะชำกล้าไม้เพื่อปลูกป่าเสริมธรรมชาติ และทำแนวกันไฟป่า มีสมาชิกประมาณ 20-40 คน พื้นที่ส่วนหนึ่งจัดเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักเรียนนักศึกษาและเกษตรกรได้เรียนรู้ แบ่งออกเป็น 10 ฐาน แต่ละปีมีผู้สนใจเข้าศึกษาดูงานประมาณ 2,000 คน นอกจากนี้ยังมีบ่อแก้มลิง ซึ่งได้พระราชทานพระราชทรัพย์ในการขุดบ่อ เพื่อนำน้ำมาใช้ในโครงการและหมู่บ้าน กรมชลประทานได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำรวม 4 แห่ง และจัดสร้างระบบประปาภูเขาพร้อมท่อส่งน้ำให้ราษฎรมีน้ำใช้เพียงพอตลอดปี สำหรับงานศิลปาชีพ ส่งเสริมการทอผ้าไหมลายยกดอก และย้อมสีธรรมชาติ จากสานไม้ไผ่ แกะสลักไม้สักทอง และทำเครื่องปั้นดินเผาหรือเซรามิก ซึ่งเน้นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหญ่ เป็นงานผลิตด้วยมือที่มีเอกลักษณ์ เช่นการวาดลายเวียงกาหลงที่เป็นศิลปะพื้นบ้านกับรูปสัตว์ ปัจจุบันมีสมาชิก 110 คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรงานศิลปาชีพของบ้านทุ่งจี้อำเภอเมืองปาน ซึ่งเป็นศูนย์ศิลปาชีพอีกแห่งหนึ่งของจังหวัด และงานฟาร์มตัวอย่างที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งจ้างงาน แหล่งผลิตอาหารปลอดภัย แหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ปัจจุบันมีสมาชิก 50 คน โดยขยายผลไปสู่สมาชิกจนจัดตั้งเป็นกลุ่มอาทิ กลุ่มพืชผัก กลุ่มแปรรูปข้าวเกรียบผักรวม นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมจุดปลูกดอกทานตะวัน ซึ่งได้จำหน่ายต้นอ่อนทานตะวันรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา 14:17 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงเรียนท่าศรีนครอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ทรงติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือหน่วยแพทย์พอสว.จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 29 รวมทั้งหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ไปออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาแก่ราษฎรหลังจากพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิพอสว.เข็มเครื่องหมายพอสว.เข็มพระนามาภิไธยและโล่แก่ผู้แทนกรรมการอนุกรรมการและอาสาสมัครแล้วได้พระราชทานเครื่องแบบนักเรียนและของเล่นแก่ผู้แทนนักเรียนพระราชทานเครื่องนุ่มห่มยารักษาโรคแก่ผู้สูงอายุ จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จ ซึ่งบ้านธาตุมีราษฎร 647 คน 138 หลังคาเรือน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อเจ็บป่วยจะไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลธาตุและโรงพยาบาลรัตนบุรี โดยวันนี้มีผู้ไปรับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป 165 ราย ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูก ด้านแพทย์แผนไทย 57 ราย ด้านทันตกรรม 63 ราย นอกจากนี้มีผู้ป่วยที่มูลนิธิส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัด และส่งต่อไปยังโรงพยาบาลส่วนกลางจำนวน 13 ราย ผู้ป่วยนำเฝ้าเพื่อมีพระวินิจฉัยในการหาแนวทางรักษา 4 ราย อาทิ โรคเกล็ดเลือดต่ำเรื้อรัง เนื้องอกในสมอง และต้อหินตาบอดทั้งสองข้าง นอกจากนี้คณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ไปบริการตรวจรักษา และให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงของราษฎรด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสว.จังหวัดสุรินทร์เฝ้า พร้อมทั้งมีพระดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยเชียงรายประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2557 วันนี้เวลา 16:25 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติวิทยาลัยเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2557 จำนวน 510 คน โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทความว่าทุกคนล้วนสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาตามหลักสูตรของวิทยาลัยแล้วถือได้ว่าเป็นบัณฑิตซึ่งหมายถึงผู้มีความรู้และมีความสามารถในการใช้ความรู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาให้เกิดประโยชน์พร้อมที่จะดำเนินชีวิตประกอบกิจการงานให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้านำความวัฒนาผาสุกมาสู่ตนและสังคมได้ดี แต่การที่แต่ละคนจะทำได้ดังนั้นนอกจากจะต้องอาศัยความรู้ทางวิชาการอันได้แก่ทฤษฎีตามหลักวิชาพื้นฐานแล้วยังต้องพึ่งพาความรู้ทางการปฏิบัติคือการทำงานได้จริงตามทฤษฎีพร้อมการสนับสนุนด้วยความรู้ทางปฏิบัติการนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยความตั้งใจมีมานะอดทนและพินิจพิเคราะห์ถ้วนถี่บังเกิดผลสำฤทธิ์ตรงตามจุดมุ่งหมายท่านทั้งหลายจึงควรพยายามฝึกฝนอบรมความรู้ทางปฏิบัติการตามที่กล่าวมานี้ให้มีขึ้นในตนเพื่อจะได้ทั้งความรู้ทางวิชาการและความรู้ทางปฏิบัติการอันจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันให้แต่ละคนสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงามเป็นประโยชน์สุขเป็นความเจริญก้าวหน้ามั่นคงแก่ชีวิตหน้าที่การงานสังคมตลอดถึงชาติบ้านเมืองต่อไป
กรมวังผู้ใหญ่เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านนาดีสร้างบงอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมทั้งมอบพันธุ์พืชพระราชทานให้แก่สมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงโอกาสนี้ได้บรรยายพิเศษเรื่องพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจพอเพียงและแนวทางการดำรงชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งจัดขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตให้ทันต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ครอบครัวและชุมชนมีความเข้มแข็ง
นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่จัดขึ้นจากกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่มีผู้ไปเยี่ยมชมอย่างต่อเนื่อง นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-22 สิงหาคมนี้ณบริเวณสนามเสือป่ามีประชาชนและนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆให้ความสนใจไปเยี่ยมชมโดยจัดขึ้นภายใต้แนวคิดแห่งการรวมพลังของทุกภาคส่วนและประชาชนชาวไทยทั้ง 77 จังหวัดถ่ายทอดเรื่องราวผ่านนิทรรศการ 8 เรื่อง อาทิ เส้นทางแห่งความรักและความผูกพัน เส้นทางแห่งคำสอน นำเสนอพระราโชวาทที่เปรียบเสมือนคำสอนของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระราชทานเป็นแนวคิด เส้นทางแห่งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถ่ายทอดเรื่องราวการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั่วทุกภูมิภาค จนเกิดเป็นเส้นทางร้อยรวมใจแห่งความภักดีของประชาชนทุกหมู่เหล่าและกลายเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ในความทรงจำของกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำประสบกนิกรถวายเป็นพระราชสดุดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 83 พรรษา
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะค่ำนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันศศิชารัตนถาวรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ